กต้อง
หลังสถานการณ์ในลิเบียส่อเค้าทวีความรุนแรง แรงงานไทยยังติดอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เขาคือผู้ประกอบการธุรกิจจัดหางานที่จะส่งแรงงานไปทำงานในลิเบียถึง หกพัน คน และในวันนี้เขาเตรียมเดินทางไปลิเบียเพื่อดำเนินการอพยพแรงงานไทยกลับประเทศ ด้วยประสบการณ์เคลื่อนย้ายคนงานออกจากพื้นที่เสี่ยงในประเทศอิรัก บวกกับความชำนาญ เพราะเดินทางเข้าออกในประเทศนี้กว่า สามสิบ ปี เขารับมือกับเหตุการณ์ในครั้งนี้อย่างไร จักรกฤษ สุวรรณสาร ประธานที่ปรึกษาบริษัทจัดหางานเงินและทองพัฒนาจำกัด
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณจัก
สวัสดี
จักริดสวัสดี
ริตครับ
ค่ะคุณจักริด
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ก็ทราบว่าล่าสุดได้คุยกับท่านทูตด้วยใช่ไหมฮะ
ครับเพิ่งได้คุยกับท่านทูตไปเมื่อประมาณสักสี่สิบนาทีที่ผ่านมา
อ๋อเลยฮะ
ครับผม
อ๋อครับ
โอ้โหแล้วแล้วเอ่อเบื้องต้นตกลงกันคุยกันว่าไงฮะประสานเรื่องอะไรฮะ
ท่านทูตฝากคนเบงกาซีให้ติดคนที่ผมกำลังอพยพมา ยี่สิบสาม คนผมก็รับให้ <laughs> เพราะจากบริษัทอื่น
อ๋อ
ฝากมากับขบวนรถของเราซึ่งออกจากเบงกาซีเดี๋ยวนี้ฮะเวลานี้
อ๋อ
อ๋อเลยฮะ
ครับ
เอ้าหมายความว่าตอนนี้คนไทยนี่อพยพออกมาแล้วเหรอฮะ
ของผมเมื่อวานนี้เคลื่อนเจ็ดคันตอนนี้เคลื่อนอีกสิบห้าคันสิบห้าคันรถบัส
ได้คันละประมาณกี่คนฮะ
อืม
สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบคนครับ
แล้ว
อ๋อ
หมายถึงว่าจะอพยพทางทางบก
ทุกทุกคนตอนนี้กำลังเดินทางออกไปที่พรมแดนอียิปต์เมืองซันลุม
ประเทศติดกันอียิปต์กับลิเบีย
แล้วก็ ครับผมแล้วก็จะต้องต่อเครื่องไปที่ เมืองอเล็กซานเดรียเพื่อขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ
อ
อ๋อโอ้จาก
ื มครับ
จากเบงกาซีเนี่ยไปทางรถก่อน
อ๋
ครับผม
เลยฮะ
ครับ
อครับ
โอ้โหแล้วที่เขาบอกว่าไปทางเรือทางเรือเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เหรอ
ทางเรือของผมจะมีของอีกบริษัทหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นบริษัทตุรกีฮะตอนนี้เรือจะรับขึ้นเรือคืนนี้ เวลาลิเบีย เพื่อที่จะ
อืม
เพื่อที่จะเขาเรียกอะไร จะไปต่อเครื่องที่ตุรกี
อ๋อต่อเขาคือลงเรือนะฮะ
โอ้โห
ครับผม
จากลิเบีย
ครับผม
แล้วก็มาที่
เอ่ออิสตันบูล
อิสตันบูลตุรกี
อิสตันบูล
ตุรกี
อ๋
เมื่อคืนนี้คุยกับ
เออ
อครับ
คุณจักริดนะคะคุณจักริดบอกว่าน่านน้ำปิด
ครับ
ตอนนี้เปิดแล้วเหรอคะ
เปิดให้แล้วฮะเขาอนุญาตให้เรือเข้าครับของเรือของตุรกี เรือของอังกฤษ
ทางสนามบินเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม
อืม
เอ่อเบงกาซีไม่ได้ครับได้ทริโปลีทริโปลีเราได้ครับแล้วทริโปลีนี่ผมจะเคลื่อนย้ายคน
ที่บุรีได้เลยฮะ
สี่ร้อยสามสิบสอง คนวันศุกร์
โดยเครื่อง
เวลาเที่ยง
อืม
บินเหรอฮะ
เที่ยงคืน
อ๋อเลย
โดย
ครับผม
อ๋อครับ
โดยเป็นอย่างที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไหมคะว่าต้องเช่าเหมาลำอย่างเป็นทางการ
ต้องเช่าเหมาลำอย่างเดียวครับ
อ๋อครับอ้าว
แล้วเราใช้ใช้สายการบินอะไรฮะ
ผมใช้ตูนิสแอร์สองลำวันศุกร์นี้
เลยฮะ
ขนไปที่ตูนิเซียก่อน
อืม
คุณจักริดต้องประสานมาที่ทางการไทยไหมว่าเหมือนกับว่าไปเอาเอาเครื่องบินไปรับเหมือนกับตอนที่ไปรับที่อียิปต์เนี่ยฮะ
ครับ
ในระหว่างแรกๆผมพยายามติดต่อการบินไทยแต่ รู้สึกว่าเขาจะไม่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 มีเครื่องเพียงพอ ผมก็ให้นายจ้างทั้งหมดประสานงานให้ผมที่ตุนิเซีย
อืม ครับ
ผมก็ได้เครื่องจากตุนิสมา
อ๋อ
เพื่อจะเอาคนออก
นี่คุณจักริดทำเองหมดเลยฮะ
ทุกอย่างเราทำเองครับ
เลย
อ้าวเหรอ
ในขณะ
ไม่ติดต่อกระทรวงแรงงานไม่อะไรฮะ
ในขณะนี้เราเราติดต่อกระทรวงแรงงานแจ้งให้กระทรวงแรงงานทราบทุกระยะ แต่เรายังไม่ได้ใช้งบของรัฐบาลแม้ทั้งบาทเดียว
อ๋อ อ๋
เลยโหน่ารัก
เราใช้งบของเรา
อเห
มากเลยอ่ะ
ครับ
รอครับแล้วแล้ว
โอ้โห
คืนนี้คุณจักริดจะเดินทางกับกระทรวงแรงงานด้วยใช่ไหมคะ
เรื่องของ
ใช่ครับ
ไป
อืม
แต่ว่ากระทรวง
อืม
ไป
แรงงานเนี่ยบอกว่าจะไปปักหลักที่มอลตา
ผมเข้าใจว่าท่านอธิบดีให้มีไปอยู่สามจุดคือ
ค่ะ
ครับ
เอ่อไคโร มอลตาแล้วก็ตูนิเซีย
อืม
ซึ่งจุดที่ใกล้
อืม
อืมอืม
ที่สุดคือตรงไหนคะเท่าเท่าที่ทราบตอนนี้นะคะ
พอๆกัน
ครับแล้ว
พอๆกัน
เพราะมันเป็นประเทศที่ติดกับ
ครับ ครับติดกับครับผม
ลิเบียหมดเลย
แล้วแล้วตัวคุณจักริดเองนะครับจะไปนี่ไปอยู่ตรงบริเวณไหนฮะของลิเบีย
ผมจะไปตูนิเซียครับ
ตูนิเซียนะตูนิเซียนะครับก็คือไปอยู่ระหว่างพรมแดนเลยนะครับกับ
ครับผม อยู่พรมแดนเลยฮะ
อืมแล้วเราเราจะประสานงานยังไงกันฮะ
แต่ผมเข้าลิเบียได้ตลอดเพราะผมมีวีซ่า
อ๋อเหรอ
แต่แต่เรื่องความปลอดภัยอะคะ
ครับ ก็นั่นคือต้องดูก่อนว่า ต้องปรึกษาดูก่อนว่าความปลอดภัยขนาดไหนผมถึงจะเข้าได้ไหม
ท่านทูตเนี่ยฝากคุณจักริดเนี่ยนำคนงานที่
อืม
คือตอนนี้มีคนงานของบริษัทอื่นอยู่ที่ที่เอ่อ
จากบริษัทอื่นใช่ไหมฮะ
เบงกาซี ประมาณยี่สิบสามคน
อืม
ซึ่งไม่มี
ยี่สิบสามคนนี่อยู่ในบริษัทเดียวกันนะฮะ
อยู่ในบริษัทเดียวกันแล้วก็รู้สึกว่านายจะ
แล้วโทษนะโทษโทษบริษัทนั้นก็ทำอะไรฮะทำไมเขาไม่ไปช่วย
ผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบครับ
ทำไมคุณจักริดไม่ถามท่านทูตว่าอ้าวมาฝากผมทำไมทำไมบริษัทเขา ถ้าท่านทูตไม่ติดต่อบริษัทนั้นให้ช่วยอ่ะ
ผม ผมก็ไม่ได้เรียนถามท่านฮะเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่
ทำไมบริษัทนั้นไม่ทำแบบบริษัทเงินและทองอ่ะ
เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือใครมาเรารับหมดถ้ามีที่ว่าง
อื
โอ้
แล้วเมื่อวานที่คุณจักริดบอกเนี่ยคือไม่ได้รับเฉพาะคนไทยบริษัทอื่นชาวต่างชาติก็พาออกนะคะ
มครับ อืม
ครับเพราะเราเราเราผมมีความรับผิดชอบที่ต้องเอาคนทั้งฟิลิปปินส์เวียดนามซึ่งผมอยู่ภายใต้การดูแลของผม
ก็พาออกมาด้วยกัน
อ๋อ
ออกมาด้วย
อืมครับอ๋
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ๋อบริษัทจัดหางานของคุณจักริดเนี่ยจัดหางานให้ให้
อครับ
ผมมีสำนักงานอยู่ที่ฟิลิปปินส์ครับเวียดนาม
โอ้โห
อ๋อ
อันนี้เข้าใจผมก็นึกว่าคุณจักริดบอกโอ้โหแบบใจกว้างอ่ะเนื้อที่
ครับ
อ๋อไม่ครับไม่
แบบรับ
อืมนะครับ
นี่ก็คือของคนที่เราส่งไปหมดเลย
ครับผม
ครับ
โอ้โหน่ารักมาก
คือ
ข่าว
เลย
ชาวต่างชาติแต่อยู่บริษัทเราและคนไทยซึ่งอยู่บริษัทอื่นรับมาหมด
ครับผม
ค่ะ
อืมนะครับ
เท่าที่จะทำได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือดีฮะอันนี้ที่ผมถามเนี่ยก็คือว่าคือเรารับอยู่
แต่ผม
อา
แล้วนะฮะรับอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมสงสัยว่าเออบริษัทที่อย่างคุณจักริดเนี่ยบริษัทอื่นที่ทำแบบเดียวกันเนี่ย
ครับ
เขาช่วยเหลือแบบนี้หรือเปล่า
คือเขาก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ผมเข้าใจว่าเขารับผิดชอบเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ทุกบริษัทก็มีความรับผิดชอบเช่นกัน
อืมอืมอืม
อืมครับ
แต่ว่าบังเอิญของเขาบางจำนวนอาจจะน้อย activity อาจจะน้อยกว่าผม
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าพูดถึงความรับผิดชอบทุกบริษัทจัดหางานทุกบริษัทมีความรับผิดชอบ
เออ ควรจะมี
อ๋อครับ
ครับผม
แต่ว่าบริษัทของคุณจักริด
แต่บางบริษัทเขาอาจจะต้องประสานงานผ่าน ไปที่กรมการจัดหางาน
หก หกพันคนที่คุณจักริด
อืม
อืม
รับผิดชอบอยู่ที่อยู่ในตูนิเซียเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่เบงกาซีป่ะคะ
อยู่ในลิเบียฮะสองพันหกร้อยคนอยู่ที่เบงกาซี
ค่ะ
อืม
ที่เหลือก็จะกระจายกันอยู่ทั่วลิเบียแต่ผมมีอยู่ หนึ่งพัน คนที่อาจจะไม่ต้องเคลื่อนย้าย
อ๋อเพราะอยู่ปลอดภัยเหรอฮะ
เพราะไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้งสิ้น
อยู่ในประเทศ
อ๋อ
อยู่ในประเทศลิเบีย
ลิเบียเลยฮะ อยู่ในส่วนไหนของประเทศเขาอะ
อืม
อยู่ที่เมืองซาเรียฮะเป็นเป็นโรงงานผลิตท่อสำหรับวางแม่น้ำเทียมทั้ง
เมืองซาเรียไม่มีไม่มีอย่างนี้
อืม ครับ
ไม่ไม่มี
เลยไม่มีเหตุการณ์
อยู่อยู่ตรงไหน
ไม่มี
จลาจลเลยฮะ
ของประเทศคะซาเรีย
เอ่อจากเบงกาซีแล้วก็จะมาอัชดาเบีย เมืองที่ต่อต้านนะฮะและอัชดาเบียเนี่ยก็จะเป็นต้องลงไปทางใต้ลงมาทาง
อืม
ทางประเทศชาติ
ค่ะ
อืมครับเอ้
ครับ
แม่จอมขวัญทำนึกทำอย่างเคยไป
คุณด้วยนะครับ
ไม่ใช่ คือเราเรานึกแต่ทริโปลีกับ
แม่
คุณ
กับเอ่อเบงกาซีใช่ไหมซึ่งอยู่แบบว่า
เออ
อืมอืมอืม
ฉีกกันตะวันตกตะวันออก
ครับ
อันนี้ลงมาใต้อ่า
แต่เมืองใหญ่จริงๆก็คือทริโปลีกับเบงกาซี
อืมนะครับ
ครับ